ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ทุ่งเต่าตี้ของฉินมู่มีสมุนไพรหลากหลายชนิดเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ตลอด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเขาจะสามารถใช้รักษาเยียวยาตัวเองทันทีที่ได้รับบาดเจ็บแน่ละในบทบาทฐานะหมอเทวดาแห่งยุคสมัยเขาย่อมต้องมีสมุนไพรพิษพกติดตัวอยู่ด้วย ต่อให้ไม่มีสมุนไพรพิษในมือเขาก็สามารถสังเคราะห์สารพิษขึ้นมาได้จากสมุนไพรวิญญาณที่ปกติใช้เยียวยารักษา เพียงอย่างเดียว ค้างคาวขาวทั้งสองนั้นยืนตรงด้วยสองขาเหมือนมนุษย์และฉินมู่ก้าวไปตรวจดูอาการบาดเจ็บของพวกเขา เขาขมวดคิ้วอาการบาดเจ็บบนร่างค้างคาวทั้งสองนั้นไม่ได้ร้ายแรงเพียงแต่ดวงวิญญาณพวกเขานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการโจมตีของราชาหมอผี หมอผีใหญ่แห่งวังทองโหรหรันใช้ดวงวิญญาณของสิ่งมีชีวิตอื่นอันรวมไปถึงมนุษย์ด้วยใช้ในการฝึกวรยุทธ์แม้ว่าเวทมนต์และทักษะเทวะพวกเขาจะมีรูปแบบที่หลากหลายนับไม่ถ้วน แต่ความสำเร็จในทักษะเทวะด้านดวงวิญญาณของพวกเขาก็แข็งแกร่งสุดอยู่ดี ทักษะเทวะสำหรับการต่อสู้อื่นก็ค่อนข้างต้อยต่ำกว่าเมื่อเทียบกับด้านวิญญาณ เมื่อผานกงสัวได้ต่อสู้กับฉินมู่เขาไม่ได้ใช้ทักษะเทวะด้านวิญญาณที่เขาเชี่ยวชาญสุดแต่กลับใช้กระบี่เต๋าและวิชาฝึกปือจากนครหยกน้อย กับทั้งวิชาจากแดนศักดิ์สิทธิ์อื่นมาประชันกับฉินมู่ ทำให้เขาสูญเสียความได้เปรียบ และพบกับความพ่ายแพ้ยับเยินในเงื้อมือของฉินมู่ หากว่าเขาใช้ทักษะเทวะด้านวิญญาณก็คงยากที่จะคาดคะเนได้ว่าใครกันแน่จะมีชัยชนะในตอนสุดท้าย ฉินมู่นั้น ไม่มั่นใจว่าวิชามารฟ้าเสกสรรของเขา จะสามารถป้องกันดวงวิญญาณของตนจากทักษะเทวะวิญญาณของฝ่ายตรงข้ามได้ ทักษะเทวะวิญญาณของวังทองโลหลัน เรียกว่าทักษะเทวะหมอผีเมื่อถูกฝึกปือไปจนถึงขีดสุดนี่จึงเป็นสาเหตุให้วังทองโลหลันได้รับการยกย่องให้เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งทุ่งหญ้า ค้างคาวขาวทั้งสองนั้นถูกเวทมนต์หมอผีจากราชาหมอผีจู่โจมเข้าไปนับครั้งไม่ถ้วนและราชาหมอผีที่มีวรยุทธ์ต่ำสุดยังสูงถึงขั้นชาวสวรรค์การที่ค้างคาวขาวทั้งสองยังคงรอดชีวิตมาได้ก็คงเพราะว่าลูกหลานแห่งเทพเจ้านั้นวิเศษเหนือธรรมดา แข็งแกร่งจริงๆข้าคงต้องใส่ยาแรงสักหน่อยแล้วกัน ค้างคาวขาวทั้งสองก็แตกตื่นเจ้าพูดว่าอะไรนะข้าบอกว่าการบาดเจ็บเจ้ารุนแรงจริงๆดังนั้นข้าเลยต้องใส่ยารักษาให้เจ้าหนักๆเสียหน่อย ข้าจะดูแลสหายเต่าทั้งสองเป็นอย่างดี เพื่อรับมือกับผานกงสัวและพรรคพวกในวังทองโลหลัน ฉินมู่ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับยาที่หล่อเลี้ยงอุ้มชูวิญญาณมามาก ในคำสอนของท่านปู่นักปรุงยาไม่ค่อยมีเนื้อหาเรื่องพิษหมอผีที่มุ่งโจมตีวิญญาณมากนัก ถึงมีก็มีไม่ละเอียด ต่อให้ฉายานามของนักปรุงยาคือราชาพิษก็เถิดแต่เขานั้น ส่วนใหญ่อยู่ในแผ่นดินภาคกลางน้อยครั้งนักจะไปถึงทุ่งหญ้าเขาจึงไม่ค่อยมีความเข้าใจเกี่ยวกับพิษหมอผีและการบาดเจ็บของดวงวิญญาณ แต่ทว่าฉินมู่ได้ปะทะป่ามือกับวังทองโลหลันบ่อยครั้งเขาจึงค่อยๆสะสมความเข้าใจ โดยการประสานเจ็ดนิพนธ์เสกสรรในคัมภีร์มารฟ้าเข้าด้วยกันเขาก็มุ่งวิจัยการรักษาที่ประสานทั้งสมุนไพรและทักษะเทวะเข้าด้วยกัน ข้าชื่อว่าฝูวี่ชิวและนี่คือพี่ชายข้าฝูวี่ชุน ค้างคาวขาวนั้นเอ่ยขึ้นเมื่อค้างคาวสองตัวเห็นฉินมู่ไม่จำเป็นต้องใช้หม้อหลอมยาเพื่อหลอมปรุงยาเม็ดและน้ำยาแต่ใช้เพียงวิชามือกับปานชีวิตเพื่อสกัดฤทธิ์พลังยาออกมาจากสมุนไพร ขณะที่ใช้วิชาอื่นอีกจำนวนหนึ่งเพื่อทำการหลอมปรุงพวกเขาอดไม่ได้ จะร่ำร้องออกมาหมอหัววัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆพวกข้าได้เปิดหูเปิดตาแล้ว ไม่นานนักฉินมู่ก็หลอมปรุงยาวิญญาณชุดแรกเสร็จ ฝูวี่ชุนผู้มีหูสั้นยังไม่บริโภคยาวิญญาณนี้โดยทันทีแต่เอ่ยว่าหมอยาเหนียวเจ้าชิมก่อนเม็ดหนึ่งสิ ฉินมู่ก็หัวเราะ ท่านพี่นับว่าระมัดระวังดีจริงๆ แส้ของข้าไม่ใช่เหนียวแต่เป็นฉิน นามของข้าคือมู่เมื่อเขาเอ่ยแบบนั้นเขาก็หยิบเม็ดยาวิญญาณขึ้นมาหนึ่งเม็ดและกลืนลงไป อย่างนั้นค้างคาวทั้งสองถึงค่อยวางใจและกินยาวิญญาณจากนั้นฉินมู่ใช้วิชาพูดผีเสกสรรวิชาดินอสงไขยเสกสรร เพื่อนวดเฟ้นค้างคาวขาวทั้งสองให้เร่งการทำงานของฤทธิ์พลังยา เสริมความแข็งแกร่งให้แก่ดวงวิญญาณของพวกเขา ค้างคาวทั้งสองตัวก็รู้สึกทันทีว่าสบายตัวมากขึ้น และการบาดเจ็บพวกเขาก็ลดน้อยลงไป ฉินมู่หลอมปรุงยาวิญญาณอีกชุดและฝูวี่ฉุนก็ให้เขากินทดสอบก่อนหนึ่งเม็ด ค้างคาวขาวตนนี้ระมัดระวังมากกว่าน้องชายของเขา ฉินมู่ก็กินยาวิญญาณชุดใหม่หนึ่งเม็ดจากนั้นค้างคาวขาวทั้งสองจึงวางใจและกินที่เหลือทั้งหมดเยียวยาการบาดเจ็บของตนขึ้นไปอีกระดับ ในตอนนั้นหมอผีใหญ่จำนวนหนึ่งไล่ล่ามาจนถึงที่นี่ก็พุ่งเข้าโจมตีโดยไม่บอกกล่าว ค้างคาวขาวทั้งสองยังคงบาดเจ็บหนักอย่างมากก็รักษาการบาดเจ็บภายนอก ฉินมู่ก็เหยียดมือออกไปชี้ด้วยสองนิ้วกระบี่กระบี่ไร้กังวลพุ่งใส่หมอผีใหญ่เหล่านั้น หมอผีใหญ่เห็นการโจมตีที่กระจอกงอกง่อยก็หัวเราะเจ้าลัทธิแห่งลัทธิมารฟ้ายากจนอะไรอย่างนี้มีกระบี่วิญญาณแห่งขั้นหกทิศแค่เล่มเดียวดีละพวกเราพี่น้องจะได้จัดการเจ้าเอาความดีความชอบมาง่ายๆหน่อยไม่ทันที่พวกเขากล่าวจบแสงสีขาวดุจเกล็ดฝนก็พังพลูออกมาจากหลังฉินมู่ เมื่อกระบี่บินทั้ง แปดพัน เล่มโบยบินออกมาพร้อมเพรียงจากถุงเต่าตี้ กระบี่ก็เปลี่ยนทิศไปยังหมอผีเหล่านั้นถล่มซัดใส่พวกเขา ฉินมู่พลิกนิ้ว กระบี่ไร้กังวลก็บินกลับมาในฝักกระบี่ กระบี่อีก เจ็ดพันเก้าร้อย เล่ม ก็กลับเข้ามาในถุงเต่าตี้ ตรงสถานที่ที่กระบี่วิเศษถล่มลงไปไม่มีศพที่ซากร่างครบสมบูรณ์ค้างคาวสองตัวก็มองอ้าปากหวอพูดอะไรไม่ออก เมื่อกองทหารแห่งจักรวรรดิคนเถื่อนตีได้ใช้ใจมีดของพวกเขาส่งมีดโค้งนับไม่ถ้วนฟาดฟันเกลื่อนฟ้าก็เป็นภาพที่น่าตื่นตา แต่หมอหัววัวผู้นี้กลับเป็นประดุจกองทหารร้อยนายด้วยตัวคนเดียวส่งกระบี่หลายพันเล่มถล่มใส่ศัตรูหมอผีทั้งหลายพ่ายแพ้ล้มตายอเนจอนาถภายใต้คมกระบี่นี้ ในเมื่อหมอผีใหญ่ตามหาที่นี่พบแล้วเช่นนั้นราชาหมอผีก็คงอยู่ไม่ไกล ที่นี่อยู่ต่อไปไม่ได้ ฉินมู่กล่าวกับค้างคาวว่าสหายเต๋าพวกเรารีบมุ่งหน้าเข้าไปข้างในกันเถิดค้างคาวขาวทั้งสองตัวก็มองหน้ากันเมื่อคู่นี้มีสองคนกล่าวว่าเจ้าคือเจ้าลัทธิฉินแห่งลัทธิมารฟ้าอย่างนั้นหรือ ฉินมู่นั่งอยู่บนหลังกิเรนและยังคงหลอมปรุงยาวิญญาณ และเอ่ยว่าใช่แล้วแต่ว่าพวกเราเรียกตนเองว่าลัทธินักบุญ ครั้งหนึ่งพวกข้าเคยพบกับผู้คนที่เรียกตัวเองว่าลัทธินักบุญในหุบเขาแห่งนี้ พวกตัวสีทองทอง ที่เผชิญหน้ากับพวกเขาก็เรียกพวกเขาว่าลัทธินักบุญเช่นกัน หากว่าเจ้าเป็นเจ้าลัทธิของพวกมนุษย์หรือว่าเจ้าไม่ได้มาจากตระกูลอังคาร ฉินมู่ก็สลายเทวจำแลงเทพครองดาวอังคารและเผยร่างจริงใช่แล้วจริงๆข้าคือมนุษย์ข้าเพียงแต่ใช้เทวาจำแลงของลัทธินักบุญเพื่อจำแลงเป็นร่างอังคาร ค้างคาวขาวทั้งสองน้ำลายไหลและคิดในใจเมื่อพวกเราหายจากการบาดเจ็บพวกเราจะกินเขาซะ พวกเราจะกินเขาแบบดิบๆฉินมู่ร้อมปรุงยาเสร็จแต่เขาไม่ส่งให้พวกมัน เขาเพียงแต่กินมันหนึ่งเม็ดโดยไม่ปล่อยที่เหลือ ให้กับ ฝูวี่ชุนทำไมเจ้าลัทธิไม่ให้ยาวิญญาณนี้กับพวกข้าล่ะ ฉินมู่ก็ยิ้มยาวิญญาณชุดนี้ไว้สำหรับถอนพิษของข้าเองดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องแจกให้แก่พวกเจ้า ถอนพิษหรือ ชูวี่ชุนก็ตัวสั่นพิษอะไร แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นพิษที่อยู่ในยาวิญญาณสองชุดที่ข้าปรุงให้พวกเจ้าไง สีหน้าค้างคาวขาวทั้งสองตัวก็มืดขณะพวกเขาทำท่าจะขย่ำฉินมู่พวกเขาพบว่าดวงวิญญาณกลายเป็นชาร่างกายพวกเขาก็ตกบิดไปมาด้วยความเจ็บปวด ทั้งสองคนล่วงลงกับพื้นและบิดไปมา กิเรนมังกรก็หัวเราะ ไอ้นกโง่สองตัวถึงกับกล้ากินยาวิญญาณของเจ้าลัทธิไม่รู้จักที่ตายจริงๆมังกรอ้วนไม่ใช่ว่าทุกสิ่งที่มีปีกจะเป็นนกพวกเขาไม่ใช่นก ฉินมู่หิ้วค้างคาวขาวทั้งสองตัวและวางไว้บนหลังกิเรนสหายเต่าทั้งสอง ค้างคาวขาวคู่นี้ไม่ยอมพร้อมใจ พิษข้านั้นเพิ่งจะเริ่มแทรกซึมเข้าไปในดวงวิญญาณของพวกเจ้า นั่นเป็นยาพิษวิญญาณที่ข้าเพิ่งคิดค้นขึ้นมาและพวกเจ้าทั้งสองเพิ่งประสบการณ์พิษกำเริบรอบแรก หลังจากพิษกำเริบรอบสองดวงวิญญาณพวกเจ้าจะถูกฉีกถึงออกจากกันด้วยความเจ็บปวดอย่างสาหัสสากรรจ์ ฉินมู่ก็ยิ้ม ไปให้พวกเขา พิษวิญญาณนั้นแตกต่างจากพิษทั่วไปเพราะมันผลิตซ้ำตัวเองขึ้นมาได้ในดวงวิญญาณทุกครั้งที่มันกำเริบความเป็นพิษของมันจะรุนแรงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งส่วน ข้ามียาถอนพิษอยู่ที่นี่สามารถถอนพิษออกไปได้สิบส่วนพอดิบพอดีเขานำยาวิญญาณออกมาสองเม็ด เฉือนออกมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจากแต่ละลูก ยัดเข้าไปในปากค้างคาวทั้งสองจากนั้นก็บดขยี้ยาวิญญาณสองเม็ดที่เหลือให้เป็นผุยผง เขาไม่หลงเหลือยาถอนพิษไว้ในร่างกายโดยเกรงว่าค้างคาวทั้งสองจะลงมือฆ่าเขาสังหารเขาเพื่อแย่งชิงยาถอนพิษ มีแต่ต้องใช้วิธีการหลอมปรุงใหม่ขึ้นมาทันทีก่อนที่พิษวิญญาณในค้างคาวสองตนจะกำเริบเขาจึงจะควบคุมพวกมันได้ พิษวิญญาณในร่างของค้างคาวทั้งสองถูกสะกดไว้โดยยาถอนพิษความเจ็บปวดรวดร้าวสาหัสก็หายไปพวกมันลุกขึ้น สักครู่หนึ่งปู่วี่ชุนเอ่ยว่าพวกข้ายอมแพ้แต่ว่าพวกข้าจะปกป้องคุ้มกันเจ้าในหุบเขาภูตผีเท่านั้นหลังจากเจ้าออกจากหุบเขาพวกเราก็จะไปทางใครทางมันตกลงฉินมู่นั้นตอบอย่างไม่ลังเล แล้วหลอมปรุงยาขาวอีกชุดหนึ่งโยนให้แก่ค้างคาวทั้งคู่ จากนั้นเขาโยนขวดน้ำลายมังกรให้พวกเขาด้วยเพื่อรักษาการบาดเจ็บ ใช้น้ำลายมังกรข้างนอกและกินยาวิญญาณอาการบาดเจ็บพวกเจ้าก็จะหายดีในระดับหนึ่ง ค้างคาวทั้งสองกินยาวิญญาณเข้าไปและทาน้ำลายมังกรที่บาดแผล แป๊บเดียว บาดแผลของพวกเขาก็สมานกันเกือบทั้งหมด ฝูวี่ชิวเอ่ยว่าระวังมีแมลงวิญญาณอยู่ใต้ดินเจ้าอ้วนที่น่าตายอย่าเหยียบพื้นดินสิเมฆอัคคีพันปรากฏใต้เท้ากิเรนมังกรยกร่างเขาขึ้นจากพื้นฉินมู่ก็ก้มหัวลงไปดูและเห็นหนวดลากสีขาวราวกับหิมะชอนชัยขึ้นมา กวักแกว่งไปมา สิ่งมีชีวิตประหลาดนี้พิลึกกึกกือเป็นอย่างยิ่งบางครั้งก็มีใบหน้าอันบิดเบี้ยวปรากฏบนหนวดลาก อ้าปากไปมาส่งเสียงสั่นคลอนดวงวิญญาณผู้คนค้างคาวสองตนกรีดร้องกลับไปเป็นเสียงเดียวและคลื่นเสียงที่ไร้เสียงถล่มลงไปบนพื้น ความสั่นสะเทือนรุนแรงก็พลันกระเพื่อมจากด้านล่างแมลงตัวใหญ่มหึมาที่มีหนวดลากห่อคุ้มไปหมดทั้งตัวก็ผุบโผล่ขึ้นมาด้วยร่างครึ่งหนึ่งอยู่บนดินและอีกครึ่งอยู่ใต้ดินมันถูกเขย่าจนตายจากคลื่นเสียงของค้างคาวขาวทั้งสอง แมลงนั้นละลายไปและไม่นานก็กลายเป็นน้ำกองหนึ่งถูกพื้นดินดูดซับ เมื่อเป็นเช่นนั้นใบหน้าคนตัวเล็กจำนวนมากก็มุดออกมาจากนั้นวิ่งผ่านไปทั่วกลายเป็นเศษควัน ชินมูก็อ้าปากมันมีสิ่งมีชีวิตประหลาดแบบนี้ด้วย ความเป็นมาของหุบเขาภูตผีดึกดำบรรพ์เป็นอย่างยิ่งข้าได้ยินจากบรรพบุรุษว่านี่คือสถานที่เชื่อมต่อกับแดนใต้พิภพเทพโบราณได้เปิดเส้นทางไปสู่โลกอื่นโลกแห่งแดนใต้พิภพ นี่เลยทำให้บางสิ่งจากแดนใต้พิภพหลุดเข้ามา ทวยเทพได้ใช้ความคิดและความเพียรพยายามเป็นอย่างมากเพื่อจะปิดผนึกสถานที่แห่งนี้ และเผ่าเทพค้างคาวขาวของข้า ก็ได้รับคำสั่งให้คอยพิทักษ์สถานที่นี้เพื่อไม่ให้ชีวิตจากแดนใต้พิภพผ่านทะลุม่านคุ้มกันระหว่างโลกมิติมาได้แต่ทว่าในรุ่นพวกข้าเหลือพวกข้าอยู่แค่สองคน ค้างคาวขาวทั้งสองหันไปมองหน้ากันโดยสีหน้าขมขื่น ใบหน้าทั้งคู่ย่นยู่จนกระทั่งเหมือนส้มจีนที่แห้งเหี่ยว พวกเขาทั้งสองล้วนแต่เป็นบุรุษเพศและการผลิตลูกหลานรุ่นต่อไปย่อมเป็นปัญหา ฉินมู่ก็อึ้งจากนั้นเอ่ยว่าข้าไม่นึกเลยว่าสหายเต่าทั้งสองจะเป็นผู้พิทักษ์แห่งโลกนี้แต่ทว่าพวกเจ้าทั้งสองเป็นพี่ชายและน้องชายกัน ใครจะพิทักษ์ป้องกันหุบเขาภูตผีต่อล่ะหากว่าพวกเจ้าตาย อย่าพูดเรื่องนี้เลยค้างคาวขาวทั้งสองนั้นร้องออกมา ก็ได้ถ้าเช่นนั้นฉินมู่ไม่พูดเรื่องนี้อีกถามอีกว่า พวกเจ้ายังจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อสิบหกปีก่อนได้หรือไม่มีอะไรที่เหมือนกับอุกกาบาตตกลงมาจากอวกาศนอกโลกร่วงลงมายังสถานที่แห่งนี้ มีเรื่องเช่นนั้นจริงๆมีสิ่งที่พวกเราไม่รู้จักทะลวงทะลุผนึกที่บรรพบุรุษแห่งเผ่าเทพค้างคาวขาวทิ้งไว้ พวกเราเคยไปดูก่อนแต่สถานที่แห่งนั้นร้ายกาจมีคนบางกลุ่มตามมาดูภายหลังพวกข้ากินพวกนั้นไปจำนวนหนึ่งแต่ทว่าก็มีอีกหลายคนที่เข้าไปยังส่วนลึกแต่น้อยนักจะรอดออกมา ฉินมู่ก็สนใจและถามว่าที่ร่วงลงมาจากฟ้าคืออะไรกันแน่ เรือลำหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของมันปากเข้าไปยังแดนใต้พิภพและอีกครึ่งหนึ่งอยู่บนพื้นดินที่นี่ โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ